ฐานที่ 4 คือ ศูนย์สร้างสุขอารียาเมตยานะคะ เราจะเน้นในเรื่องของฐานใจค่ะ ก็คือชื่อฐานนี้ว่าความสุขค่ะ ทักษะหลักที่เรานะคะให้ความสำคัญของฐานนี้ก็คือการค้นพบความชอบ แล้วก็ความถนัด แล้วก็ความสามารถของตนเองนะคะ แล้วก็ทักษะรองก็คือการมีจินตนาการ แล้วก็มีความสามารถในการที่จะคิดเชื่อมโยงค่ะ วัตถุประสงค์คือเพื่อให้ได้รับความสุขจากกิจกรรมผ่านการลงมือทำการลงมือปฏิบัติงานศิลปะนะคะ วัตถุประสงค์ถัดมาก็คือเพื่อได้เรียนรู้ความคิด ความเชื่อ ความเข้าใจ ความถนัด และความสามารถของตนเอง กิจกรรมที่ได้ออกแบบนะคะ กิจกรรมแรกคือการเรียนรู้จักสีฝุ่นนะคะ การให้เด็กนะคะได้ใช้สีนะคะ ตามจินตนาการที่ตัวเองอยากทำนะคะ ถัดมาก็คือเป็นศิลปะวาดภาพของตนเองลงไปในกระดาษพูฟใบใหญ่นะคะ นอนแล้วก็ร่างเค้าโครงของตัวเองแต่จะต้องให้เพื่อนนะคะ มาช่วยวาดให้นะคะ ตรงนี้เราจะเห็นว่า เมื่อบอกโจทย์ไปเด็กๆคนที่ยินดีอาสาหรือเป็นคนที่ชอบศิลปะนะคะ จะเห็นความถนัดของตัวเองก็อาสามาช่วยคนอื่นนะคะ ได้อย่างชัดเจนสำหรับกิจกรรมถัดมานะคะ การปั้นดินให้เด็กได้ปั้นในสิ่งที่ตัวเองอยากที่จะนำเสนอหรือความชอบของตัวเองนะคะ เป็นโจทย์ที่เด็กแต่ละคนนะคะ สามารถสร้างสรรค์นะคะ จินตนาการได้อย่างอิสระเลยค่ะ บางคนอาจจะปั้นนะคะ ในวิถี ที่ตัวเองชอบจินตนาการที่หลากหลายของเด็กนะคะ เกิดขึ้นใน การสร้างศิลปะผ่านกิจกรรมนี้ค่ะ